คือวันนั้นเมื่อเมื่อเมื่อที่ เอ่อเมื่อเมื่อเมื่อที่พี่สนธยาเข้ามาครับวันนั้นพี่สนธยาเข้ามาน่ะมื้อนั้น อ่าพอลงไลฟ์แล้วมันมัน เวลามันขึ้นไปประมาณ มันได้มาประมาณเจ็ด เวลาในการรับชมเจ็ดชั่วโมงเหมือนนะครับเจ็ดชั่วโมงกว่า นะครับแต่เมื่อวานนี่ก็สามชั่วโมง <laughs> เมื่อวานคนบ่หลายเนาะครับเนาะอืม น้อยๆบ่เป็นหยังดอก ก็ไปเอานำคลิปนำ มื้อนี้ขยับอยู่ประมาณ น่าจะสี่สิบกว่าชั่วโมงเลยครับเหมือนวันนี้ขยับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ อยู่ทาง อำนาจนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีมีลมมาอีกแล้วครับเริ่มมีลมหนาวมาอีกเนาะ แต่ว่าก็คงจะบ่หนาวซ้ำมันทางพุ่นนะ <laughs> อยู่ทางพุ่นมีอันมีอันเอ่อหิมะเนาะทางพุ่นเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณคุณพัชชาหลายๆครับ เนาะ <coughs> อยู่กันอีกสักสิบสองนาทีนะครับเนาะ เอาเก้าสิบนาทีนะครับ มื้อนี้ก็นั่งคิดอยู่ว่าสิว่าสิถามหยังในไลฟ์นี่ล่ะผมคิดไปอยู่เด้แต่ว่าลืมนะครับ ลืมว่าจะถามคุณพัชชาอยู่ว่าเรื่องอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าก็ลืมแล้วครับบ่เป็นหยังเนาะคันคันไปนั่งคิดเนี่ยมันคิดบ่ได้ <laughs> คันลืมแล้วมันคือลืมเลยนะแต่ว่ามีเรื่องว่าผมว่าสิถามอิหยังเนาะนะ นะจื่อจื่อบ่ได้บ่เป็นหยังเนาะ เอา หือขึ้น เอส แล้ว หมายอะไรครับหมายขึ้น เอส แล้ว ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณเด้อครับผม <coughs> อ๋อเมื่อกี้เนี่ยถามอันทางอันอันนี้คุณเพิ่นอันนี้ไปแล้วล่ะครับ เมื่อกี้ถามอันอัน เออ นะครับเมื่อกี้ผมถามแม่น้องแฝดไปแล้วเรื่องเกี่ยวกับผมว่าสิถามเรื่องเพลงนั่นล่ะ <laughs> นะครับ เมื่อกี้เนี่ยเพิ่นแนะนำมาแล้วมาแล้วเนาะ ว่าเอาเป็นพวกเสียงพวกเสียงพิณบ่ครับเสียงพิณที่บ่มีลิขสิทธิ์เนี่ยมันยังใช้ได้แม่นบ่ เวลาที่เราจะมาเอามาประกอบนะเอามาประกอบกับเวลาเราไลฟ์สดหรืออะไรต่างๆ ที่มันมีเสียงแบบ เสียงเบาๆคือคือไลฟ์สดของคุณพัชชาจังซี่นะครับ นั่นแหละครับคิดว่า ว่าจะถามตรงนั้นแหละ <laughs> อุ้ยขอบคุณหลายๆครับโอ้ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณ ขอบคุณสำหรับการอ่าอะไรนะเขาเรียกว่าเป็น เป็นครั้งแรกนะครับเนาะเป็นครั้งแรกของ นะ นะเขาแคปหน้าจอแนวไหนครับ <laughs> ผมอยากแคปหน้าจอ กำลังใจแรกเป็นคนแรกนะครับเนาะเป็นคนแรกเด้อนี่นะครับ อืม เขาเฮ็ดแนวใดฮึ <chuckles> แคปหน้าจอ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับ ขอบพระคุณเป็นครั้งแรกเนาะนะ เป็นถือว่าเป็น เป็นผู้แรกครับ เป็น เป็นอันแรกเลยเนาะเนี่ย อันนี้ อันนี้จะเป็นบันทึกไว้ใน บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยนะครับ <chuckles> นะครับ ของช่องเนาะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณกำลังใจจากนะคุณพัชชาเนาะนะและน้องออสการ์นะครับ จะได้มีความสุขหลายๆนะครับเด้อนะครับเนาะ สิ่งที่มอบให้ครับเนี่ยก็ให้มีความสุขหลายๆแล้วกันนะครับ มันจะเป็นส่งผลส่งกลับไปในในช่องนั่นแหละครับเนาะทำให้ช่องของคุณพัชชาเนี่ยปังไปเรื่อยๆนะครับนะครับเนาะขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับเพิ่งผ่านมื้อนี้แหละครับ พอดีเขาเขาเพิ่งอะไรนะส่งอีเมลมานะครับว่ายินดีต้อนรับนะคุณผ่านการเข้าร่วมเป็น partner วาย พี พี บอกคนอื่นนะครับอ๋อตัดยาวตัดเป็นคลิปอ่าเอาช่วงตรงนี้ใช่ไหมครับนะครับเนาะอ๋อใช่ครับใช่ครับปลดล็อก สามพัน นะครับอืมอ่าถ้าเกิดจะเอาจะเอาตอนนี้ครับสมมติว่าถ้าเกิดเราจะเอาตอนนี้เอาไปเฮ็ดที่หลังก็ได้แม่นบ่ครับที่เราที่เราจะตัดตัดคลิปนี้ครับไปทำทีหลังก็ได้เนาะอ๋อตัดตัวนี้ได้เลยแม่นบ่ครับเอาลองเบิ่งครับทดสอบดูเนาะแต่ที่ปุ่มขวาใช่ไหมครับอืมแต่แต่ตอนนี้อ่าที่เขาเขียนว่าบันทึกไฮไลท์นี่แม่นบ่ครับบันทึกไฮไลท์นี่แม่นบ่สามจุดแล้วก็แล้วก็แตะตรงที่บันทึกไฮไลท์แม่นบ่ครับฝึก